ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ต้นผักหวานคือบ่มีปีนี้ มาลงห้วยนะคะ รถผู้ใดไปจอดหอดหวยมับแท้ เตาถ่านลุงเสือนะคะ บ่ได้มาเผาอีกจักเทื่อเลยบาดนี้
มันจะเป็นเดี๋ยวนี้ มันจะเป็น โอ้
กันนะ เขาเขาบัญญัติเขาเล็กน้อยซุ่มเขาบอกกินข้องคุ้มซุ่มมันเขายังแก้ไม่ขายอยู่บ่
แก่อยู่
บ่
ไม่อยู่ข้ามไม่ปลาเขาก็แก่อยู่
ได้อยู่ไม่ป่ายเขาแก้ รถกันเป็นจังไดเนาะ
โอ้แล้วละสั่งเขาจะไปสั่งกิโลโลด
บ่ได้จักเทื่อดอก
เขา ชาวบ้านน้องโดนเขาแก้มาให้รถละพันหา
โอ้ โอ้ เป็นเขาพันหาเขาก็สิบ่ยิ้มให้บ่
ตันละห้าร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วเขาก็ได้ แต่ละห้าร้อยเขาเอาสั่งเอาไว้ก็บ่ซื้อแล้ว
โอ้
เผาจะได้อย่าง
อืม จะเป็นขี้เถ้าเบิดเนาะ
อืม
หอยดกอยู่แต่ว่าหน่วยหน่อย
อ่า
หอยวะ
อ้าว
กินไกลๆรถ
อือหอย
จุ่มละหันกันยัดลงหันอีกบาทนี่มาบรรณาก็หึเอาอีก
อืม เขาคอยพ้นขวบเป็นนี่นะ
อยู่ของนอนนี่แล้วเนาะ
ฮึบอยู่
บ่
เขาทานเขา
อยู่ไกลรถมันจังบ่
เขาให้เผาอยู่บ่ทานก็ได้
ฮะ
เขา ผมบ่อยู่แล้ว
เออ
ปลาตัวนี้ไปสุดแล้วเขาฟังสุดแล้ว
ไล่มาแต่ผมชอบมาแต่ผม
เลาะปลาน้ำไปแล้ว
โอ้ตัวหนึ่งบ่เนี่ยผมว่าบ่ปลาขาวบ่เนี่ย อันนี้
อยู่แล้วค่าแล้วลุง เบิ่งบักใหญ่เด็กตุลาน
ไงมันมือนะ
บ่มีเลย
อืม
<coughs>
ช่วงตะกี้ยังอยู่ขามงูสิงใหญ่อยู่นี่เป็นคู่ผมอยู่หน้านี่
เออ ว่าบ่เบิดแล้วงูสิงตะกี้
ใหญ่
มันก็มาเทื่อเดียวนี่แหละจังว่า ตัวลิงว่าไปไปไปใส่มองมันว่า เออสิลงไปเออสิออกไปหาดอกว่า
อยู่ใส่บัดนี้ตัวลิงมิจิลี
เม็ดจีซับ
ตัวเจ้ามาผู้เดียว
อืม
คำมาพุ่นแล้วได้ยินเสียงละมาแต่พุ่นละปากทางพุ่นละ
เออ
เว้ามาผู้เดียวโลด
ห้องใจก็กล้ากมาผู้เดียวแล้ว
อืม
ผมมัน
ตาแตกแหลกเอารถ
<laughs> ว่าแต่มันเป็นป่าติ
เออ
สิมานั่งเลือกอย่างนี้ได้ใช่บ่
เอ๊บ โอ
โอ้
โอ้
้
ไปไกลเหอะแหกับทีละคือแหบ่แตกเทื่อดอก
ย กายละบาดนี่ อากาศร้อน
อ่า ลงลอยน้ำมันฮ้อนมันเย็น
<coughs> อากาศร้อนเล่นน้ำบาดนี่
หาแหวกันไปจอบเชื้อมันฟาดขึ้นพุ่น
เออ
<laughs>
มันรัดกันนั่นสิแหละ
อืมหมักหอย
ไปทางใต้พุ่นแหละเจ้า
อาดหมักหอยหน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง
น้ำเลิกเว้ย
ที่รถที่ใด
จอบที่ทางนี้ โอ้ย ปลาขึ้นปลาเหลือก รัดละมาแล้วจอบเอาอยู่แถวนี้ตัวน้ำมันเต้น
หอยอ้วนดีอยู่เนาะ เต็มจุลูอยู่ น้ำลึกปานนั้นบ่
เพียงพอแล้ว
อืม แถวนี้น้ำลึกเลย หน่วยหมักหอยพี่น้อง หมักหอยหน่วยใหญ่ใหญ่ ก็ได้ อ้วนพร้อม อ้าวกระปูมาก่อน เอาใส่หยังล่ะ
ถุงแยงเด้ ในถุงผ้า
ว่านแหเอากระปู ลายคักพุ่นนะงมเอางมเอาปู
เบิดเลย
อืม ปูเยอะมาก เอฟ ซี เดี๋ยวมันขุดหูแล้วคอมัน
หัวจีคนตัวนั้น มันได้พอสิบหน่วยอยู่
เสียงไผ่เนี่ย
ปูเดี๋ยวคือสิบแล้วก็ปู เอาเลย
ฮ้อนแท้ ว่านบ่ว่านกับว่านว่านกับว่าน ว่านกับว่านมึงกันนะ
มันนั่นลงน้ำหนาวเขาได้บาน
เออ มักไว้ให้มันตายอย่างนั้นเด้อ
ปูเนาะเหยียบอีกหน่อย
หลายคักเนาะ ว่าแล้วน้ำแหมก็ลงห้วยคือว่า กระปูนะ งมเอานะ เอฟ ซี ปูเยอะมากพุ่น หมุดแล้ว โอ้ หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยเชอรี่
ได้ปรากฏดำเหรอ
พุ่นอ่ะ
หอยเชอรี่มดเอาหอยเชอรี่หน่อยนึง หน่วยไง
อันนี้หอย มีหอยมีปู